สวัสดีครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้
รายการ KC ร่วมใจ
ขอ ได้ด้วย
Record
วันนี้เราจะลองมาดูซิว่าเศรษฐกิจพอเพียงที่เขาว่ากันเนี่ย
อืม
ที่ท่านในหลวงที่ได้ดำริขึ้นมาเนี่ยเป็นทฤษฎีของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของเราเนี่ยมีประโยชน์อย่างไรและลักษณะเป็นอย่างไรคุณฟุกเดี๋ยวเราตามเข้าไปชมกันนะคุณฟุก
พร้อมนะครับ
ศูนย์การเรียนรู้เกษตรแบบผสมผสานตำบลหนองไข่น้ำของคุณพ่อ
ครับ
มาตามรอยพระราชดำริของในหลวงที่ท่านบอกว่าเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ย
อืม
มันใช้ได้จริง
อืม
วันนี้เราจะมาสัมภาษณ์มาถามเลย กับคุณลุงชะอ้อนเพนโคกสูงคุณฟุกครับ
จะอ้อน
หัวเราะ
Tape record สาม
เดี๋ยว
อะไร
<laughs> เฮ้ยเดี๋ยวผมปิดเสียงโทรศัพท์ก่อน
ปิดเสียงมา
พร้อมนะครับ
เหงื่อไหม
ไม่เป็นไร
Tape record 3 2 1
วันนี้เราจะไปถามไปสอบถามคุณลุงชะอ้อนเพนโคกสูงดูซิว่าจริงๆแล้วมีวิธีการเลี้ยงและกุ้งเนี่ยตัวราคาหลักพันจริงไหม
เดี๋ยววิชาการเลี้ยงเดี๋ยวนะ
วิธี
เอามา
พร้อมนะ F8
เท่าไหร่เนี่ย แปลแล้วกูไม่เคยเรียนอย่างนี้ มาก่อน
Tape record 3 2 1 Take 9พร้อมนะครับ 3 2 1
สวัสดีครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่รายการเคซีร่วมใจพัฒนา <laughs> เดี๋ยวเอามือปิดทำไมอ่ะ
แรงมากคู่ 5,000
อืม
Take 10ครับ Take
เขาซื้อ2 คู่
อืมอืม
10 Take 10พร้อมนะครับ 3 2 1
สวัสดีครับ แค่เปิด
พร้อมนะครับ 11 11 11พร้อมนะครับ 3 2 1
เอาทำไม
พร้อมนะ 3 2 1
ครับได้ข่าวเอาใหม่5 4 3 2ผมคัดเองนะ5 4 3 2และได้ข่าวว่าที่นี่นะครับมีกุ้งที่ตัวใหญ่ๆมากๆเลย
เขาบอกว่าตัวเท่ามือนะคุณฟุกราคาตัวละหลัก
อืม
3 13พร้อมนะครับ 3 2 1
และได้ข่าวว่าที่นี่นะครับมีกุ้ง <laughs> อะไร
14
และได้ข่าวมาว่ากุ้งที่นี่นะครับตัวใหญ่มากๆเลยนั่นเองนะครับ
เอาแล้วนะ
นะ
พร้อมนะครับ 16 16พร้อมนะ 3 2 1
ผมได้ยินข่าวมาว่ากุ้งที่นี่ตัวใหญ่มากๆเลยนะครับ <laughs> เดี๋ยว
พร้อมนะครับ
โอเคครับผม
3 2 1
และได้ข่าวมาว่ากุ้งที่นี่นะครับตัวใหญ่มากๆเลยครับ
ครับอันนี้เราก็กุ้งเนี่ยตัวเท่ามือเลยเขาว่างั้นนะคุณฟุกวันนี้เราจะพาไปเราจะไปถามคุณลุงชื่ออะไรนะ
อืม